สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถกระบะพันแกร่งรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอลบ 2026 Toyota Tundra TRD Pro รถกระบะสายลุยที่ได้รับการอัปเกรดทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีให้พร้อมลุยทุกเส้นทาง เริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลยครับ Tundra TRD Pro 2026 มากับรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งดุดันและบึกบึนยิ่งกว่ารุ่นก่อนเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูทันสมัยแต่ยังคงความบึกบึนในแบบออฟโรดแท้ๆกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบตะแกรงพร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ตรงกลางช่วยเสริมความเท่ให้กับด้านหน้า พร้อมไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมและทรงพลัง บังโคลนทั้งสี่ด้านมีขนาดใหญ่รับกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่หุ้มด้วยยาง All Terrain จาก Falken Wildpeak ซึ่งเป็นยางที่เหมาะสำหรับการลุยเส้นทางวิบากโดยเฉพาะ ตัวรถยกสูงจากพื้นทำให้มุมไต่และมุมจากดีขึ้นเหมาะมากสำหรับสายลุยที่ต้องการขับขึ้นเขา ลงห้วยหรือเดินทางเข้าป่าในสไตล์ adventure ฝากระบะด้านหลังมาพร้อมระบบเปิดปิดแบบ soft drop และมีสัญลักษณ์ TRD Pro ประทับไว้ชัดเจนโช้คอัพของ Fox ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อรองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ส่วนท่อไอเสียแบบคู่ถูกจัดวางไว้ด้านข้างหลัง ช่วยเพิ่มเสียงคำรามอันเร้าใจเวลาเหยียบคันเร่ง เข้าสู่ภายในห้องโดยสารบอกได้คำเดียวว่าหรูแต่ดิบสมกับเป็น TRD Pro เบาะนั่งหุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีแดง พร้อมโลโก้ TRD Pro ปักอย่างสวยงามบนพนักพิงเบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง รองรับการขับขี่ทางไกลอย่างสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย หน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ถึง 14 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเสียงภายในติดตั้งลำโพงจาก JBL ที่ให้เสียงกระหึ่มชัดเจนนอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สาย พอร์ต USB หลายตำแหน่งและช่องเก็บของใต้เบาะและคอนโซลกลางที่กว้างขวาง การตกแต่งใช้วัสดุคุณภาพสูงสะท้อนถึงความเป็นรถพรีเมียมสายลุยได้อย่างชัดเจน เรื่องสมรรถนะถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยครับ 2026 Tundra TRD Pro มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดแบบ iForce Max ขนาด 3.4 ลิตร V6 Twin Turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดถึง 437 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 790 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time พร้อมโหมดขับขี่ให้เลือกหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Normal Sport Eco Town Hall และโหมดสำหรับการลุยแบบเฉพาะทางอย่าง Mud Sand หรือ Rock ช่วงล่างด้านหน้าแบบปีกระหนกคู่และด้านหลังแบบ multi-link พร้อมโช้ค Fox Internal Bypass ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้ในสภาพถนนที่สมบุกสมบัน การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำน้ำหนักกำลังดีแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ก็มาแบบจัดเต็ม มีทั้งระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมฟังก์ชันมองทะลุฝากระโปรงหน้า ที่เหมาะมากสำหรับการลุยทางวิบากแบบไม่ต้องเดาเส้นทาง พูดถึงราคาในตลาดสหรัฐอเมริกาตอนนี้ 2026 Toyota Tundra TRD Pro เปิดราคาประมาณ 74,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 2.7 ถึง 2.9 ล้านบาทแล้วแต่สเปคและออปชันที่เลือกแต่ถ้านำเข้ามาจริงราคาบ้านเราน่าจะทะลุ 4 ล้านบาทแน่นอนเพราะภาษีนำเข้าและอัตราแลกเปลี่ยน สำหรับใครที่มองหารถกระบะที่ไม่ใช่แค่ใช้งานทั่วไป แต่สามารถลุยได้จริง และยังได้ความหรูหราพร้อมเทคโนโลยีล้ำๆไปพร้อมกัน Tundra TRD Pro คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมากๆ โดยเฉพาะสายท่องเที่ยวสายธรรมชาติ ที่ต้องการรถที่ไว้ใจได้ทั้งในทางเรียบและทางวิบาก จบไปแล้วครับกับรีวิวเต็มๆของ 2026 Toyota Tundra TRD Pro ใครชอบรถแนวนี้หรือมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Wheel Wonder เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแบบจัดเต็มเหมือนเดิม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ